เนย์มาร์ซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิลเลี่ยนครองบัลลังก์ดาวซัลโวสูงสุดทีมชาติบราซิล ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ เนย์มาร์ ดาซิลวาซานโตสจูเนียร์เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 1992 เนย์มาร์ถูกเรียกติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2010 ภายใต้การคุมทัพของมาโน เมเนเซส โดยเกมแรกของเนย์มาร์เป็นเกมอุ่นเครื่องระหว่างบราซิลพบกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ 10 สิงหาคมของปีเดียวกันและเกมในนั้นเนย์มาร์ดาวรุ่งปีกจอมเทคนิคก็ได้ออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการเป็นตัวจริงเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลไม่น้อยหลังเจ้าตัวลงสนามเกมแรกก็สามารถประเดิมประตูได้แล้ว ล่าสุดเนย์มาร์ ดาซิลวาซานโตสจูเนียร์วัย 31 ปีได้ขึ้นมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดทีมชาติบราซิลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเพิ่งทำ2ประตูจนช่วยให้ทีมชาติบราซิลเปิดบ้านชนะโบลิเวีย 5-1 เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านั้นเนย์มาร์มีสถิติเท่ากับไข่มุกดำเปเล่ที่ 77 ประตูก่อนที่เนย์มาร์จะมายิงเพิ่มได้อีก 2 ประตูในเกมล่าสุดทำให้ตอนนี้เนย์มาร์นำเป็นดาวซัลโวอยู่เดี่ยวๆของทีมชาติบราซิลอยู่ที่ 79 ประตู หลังจบเกมเนย์มาร์ซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิลเลียนได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆดีจนผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกผมไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนว่าผมจะทำได้ หลังให้สัมภาษณ์เสร็จทางด้านเอ็ดนันโด โรดริเกสประธานสมาพันธ์ฟุตบอลบราซิลก็มอบแผ่นสลักให้กับเนย์มาร์เพื่อเป็นที่ระลึก ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ